ดูดวงชาวราศีกรกฎ ผลวันที่ สิบสาม มกรา อดีตชาติเป็นขุนศึก นะครับ ขุนศึกก็คือมียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีบุญบารมีวาสนา งั้นแปลว่าอะไรครับผม ของเก่ามีเยอะ นะครับของเก่ามีเยอะ งั้นหมอซันเอาของเก่ามาก่อนครับอันนี้หมอซันได้ตะกรุด หลวงพ่อจงมานะครับตะกรุดสาริกานะครับผม นะครับสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส เอาไว้ทำอะไร เอาไว้พบติดตัวและ นะครับผมติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ สาริกาพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาหวานครับกินลูกอมโกปิโก้เข้าไปหนึ่งเม็ด พูดจาให้หวานเสกก่อนนะเสกโกปิโก้ขึ้นมาก่อนเป่า กินเข้าไปก่อนหนึ่งเม็ดพบสาริกา ติดตัวไว้เลี่ยมทองเลย นะครับทองมีพลังด้วย ครับผมไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่กับลูกค้า ครับค้าขายดิบขายดีเอาสมัยก่อนนะครับหลวงพ่อจงท่านไว้แจกเด็ก เอาเอาไว้แจกเด็ก เอาแจกเด็ก แล้วก็มีอะไรบ้างสาริกาปัญญาสะท้อน ครับท่านเอาไว้แจกเด็กนะครับท่านใดสนใจ หนึ่งพัน บาท เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยอันเล็กๆเนี่ย เล็กนิดเดียว นะครับผม หนึ่งพัน บาท ครับเอาไปเลี่ยมทองได้ นะครับผมท่านใดสนใจทักมานะจ๊ะ sunny สี่สองแปดเก้านะครับหรือสแกนโค้ด นะครับผมทักมาแล้วผมดูชะตานี้เป็นนักรบเก่าตกตำแหน่งอะไร ชาลอต นะครับผมโอ้โหใจแบบสุดๆนะบอกไว้ก่อนนะขุนศึกด้วยจะมาเรียกนักรบไม่ได้ต้องขุนศึกขุนศึกนี่คือเก่ง เจ้าคนนายคนมีอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่เคยกลัวใคร มีสติปัญญาของเก่ากลับมาสนับสนุนค้ำชูก็อย่างเช่น ของเก่าสติปัญญา วาจาเป็นเลิศ นะครับผมครับผมใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งก็สะท้อนกลับไป ถึงขั้นนั้นเลย เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิต นำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคตกตำแหน่งหายพิเชษ ผู้มีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้ผู้มีบุญกุศลวาสนาชัดๆดวงท่านเป็นผู้มีบุญคุณมันผู้ผู้มีบุญมาเกิด อ่าพวกผู้มีบุญ ครับผม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาในช่วงชะตามีอยู่แล้วแหละทุกคนต้องมีครับผมมีใครบ้างไม่เคยทำบาปมีกันทุกคนนะ ครับผมแต่มันเป็นช่วงที่มันโดนปิดกั้นเอาไว้ท่านก็ต้องตีฝ่าวงล้อมออกมาให้ได้เพราะท่านเป็นขุนศึก ครับผมของเก่ามันเยอะ นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา พระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโอกาสจะเข้ามาประเดประดัง สังเกตดวงนี้มีโอกาสแตกใหญ่ๆนะครับดวงท่านใหญ่ก็ต้องมีโอกาสใหญ่ๆเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม นะครับผมจะได้ออเดอร์ใหญ่สิบล้านร้อยล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วแต่คน บางคนหมื่นหนึ่งบอกโอ้ใหญ่ สี่หมื่นก็ใหญ่นะแต่สี่หมื่นเรื่อยๆนี่เป็นเรื่องนะ นะผมเพราะฉะนั้นแต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพส ทำยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยเตียนลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่นำพาซึ่งความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาท หนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับ นะครับส่งคลิปให้นะย้ำนะเป็นคลิปนะ นะครับเป็นคลิปแบบสบายสบายนะท่านบางคนไม่อยากเจอหน้าไม่อยากไม่อยากคุย นะครับผมไม่อยากคุยไม่อยากบอกชื่อด้วย นะครับผมแต่อยากดูดวงอ่ะดูดวงอาจารย์ส่งคลิปเขียนชื่อมานะส่งคลิปให้จบ นะครับง่ายดีด้วยครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับส่งคลิปให้นะครับผม ครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหรือสแกนโค้ดตรงนี้นะครับนี่มีของแรงอีกหนึ่งอัน นะครับลักยม ครับท่านใดสนใจ นะครับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับท่านท่านรู้ราคาอยู่แล้ว นะครับ ครับส่วนมากรู้ราคากันอยู่แล้วเซียนพระกันอยู่แล้ว ครับเขาเล่นหากันอยู่ก็สี่พัน นะครับผมสี่พันห้าพันแล้วแต่ประมูลครับ ประมูลสามพันก็มีสามพันกว่าก็มีครับแต่อันนี้เอาองค์นี้พิเศษคือสมบูรณ์เห็นไหมสมบูรณ์เลย เห็นไหม สมบูรณ์มาก หายากมาก เห็นไหมมีตะกรุดเงินด้วยนะตะกรุดเงิน ครับเงินสาริกานี่แหละ นะครับแค่ตะกรุดก็สามพันแล้วอันนี้หมอซันแบ่งให้ห้าพันห้าร้อยใครอยากได้มีอันเดียวนะบอกไว้ก่อน ใครได้ใครโอนก่อนคนนั้นได้ แบ่งให้อันเดียว ไม่ใช่มีวันเดียว ครับแบ่งให้ นะครับผมครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎเตรียมตัวให้พร้อมเถิด เพราะเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น พลังงานที่ไหลเข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับชีวิตใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานและการเงิน ที่จะมีความคืบหน้าอย่างชัดเจน ขณะที่ด้านความรักก็มีเรื่องราวที่น่าจับตามองไม่แพ้กัน ด้านการงานก้าวสำคัญที่รอคอยมานาน เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้สัมผัสกับโอกาสทางการงานที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนาน พลังงานบวกที่ไหลเข้ามาจะช่วยเสริมความมั่นใจ และความกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่คุณเคยทำมา หากคุณเป็นพนักงานประจำที่รู้สึกว่าติดอยู่กับงานซ้ำซากจำเจ เดือนนี้จะมีโครงการใหม่ หรือตำแหน่งงานใหม่เข้ามาเสนอ ซึ่งอาจจะท้าทายมากกว่าเดิม แต่จะเป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญสำคัญที่บริษัทให้ความสำคัญมาก หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจได้รับเลือกเป็นหัวหน้าโครงการพิเศษ ที่จะช่วยพัฒนาหลักสูตรใหม่ อย่ากลัวที่จะรับมัน แม้ว่าจะดูหนักและมีความรับผิดชอบมากก็ตาม เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตในอาชีพการงานของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะลูกค้าที่มีศักยภาพ และพร้อมจะจ่ายในราคาที่เหมาะสม คุณอาจได้รับการติดต่อจากคนที่เคยทำงานด้วยมาก่อน และอยากกลับมาใช้บริการอีกครั้ง หรืออาจมีคนแนะนำให้กับเพื่อนของพวกเขาทำให้ฐานลูกค้าของคุณขยายกว้างขึ้น อย่าลืมใช้โอกาสนี้สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าทุกคน เพราะพวกเขาจะเป็นผู้สนับสนุนสำคัญในอนาคต ช่วงกลางเดือนอาจมีการประชุมหรือการนำเสนองานที่สำคัญ เตรียมตัวให้ดีโดยการทำการบ้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน อย่ารีบร้อนหรือทำอย่างผิวเผิน เพราะผู้บริหารหรือคนสำคัญจะมองเห็นความตั้งใจและความพยายามของคุณ หากคุณนำเสนอได้ดี อาจนำมาซึ่งการเลื่อนตำแหน่งหรือโบนัสพิเศษในช่วงปลายเดือน อย่างไรก็ตาม มีบางช่วงที่คุณอาจรู้สึกเครียดจากภาระงานที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ สอง และ สาม ของเดือน ที่งานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน และดูเหมือนจะทำไม่ทัน ให้จัดลำดับความสำคัญ และมอบหมายงานที่ไม่จำเป็นต้องทำเองให้ผู้อื่นช่วย อย่าพยายามทำทุกอย่างคนเดียว การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนฉลาดที่รู้จักบริหารทรัพยากร ด้านการเงิน ดอกผลจากความพยายาม การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่ผ่านช่วงเดือนก่อนๆที่ต้องระมัดระวังและรัดเข็มขัดอยู่บ้าง เดือนนี้คุณจะได้เห็นผลตอบแทนจากการทำงานหนัก และการออมเงินที่ผ่านมา รายได้จะเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประจำที่อาจมีโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม หรือรายได้พิเศษจากงานเสริมที่คุณทำอยู่ ตัวอย่างเช่น หากคุณมีงานพิเศษเป็น graphic designer คุณอาจได้รับงานออกแบบโลโก้หรือบรรจุภัณฑ์ที่ลูกค้ายินดีจ่ายในราคาสูง หรือหากคุณขายของออนไลน์เป็นรายได้เสริม ยอดขายอาจพุ่งขึ้น เพราะสินค้าของคุณกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด บางคนอาจได้รับเงินคืนภาษี หรือเงินปันผลจากการลงทุนที่ทำไว้ทำให้มีเงินก้อนเข้ามาโดยไม่คาดคิด อย่างไรก็ตาม แม้ว่ารายได้จะดีขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย เพราะเดือนนี้คุณจะรู้สึกอยากซื้อของหรูหราหรือของที่อยากได้มานาน ไม่ว่าจะเป็นแกดเจ็ตรุ่นใหม่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือของตะเกียงบ้าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด หากคุณมีเงินเหลือพอและไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายจำเป็น แต่ให้จำไว้ว่าควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เก็บออมก่อนเสมอ คำแนะนำที่ดีคือกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ กล่าวคือใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้กับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับสิ่งที่อยากได้และความบันเทิง และเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้ออมหรือลงทุน หากคุณทำแบบนี้ได้ คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้ โดยไม่รู้สึกว่าต้องอดอยากหรือเสียสละมากเกินไป สำหรับผู้ที่คิดจะลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการศึกษาข้อมูลและวางแผน แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ หรือเสี่ยงสูงเกินไป ให้เวลากับตัวเองในการเรียนรู้และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน หากคุณสนใจลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้น ลองเริ่มจากจำนวนเงินเล็กน้อยก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มเมื่อคุณมีความมั่นใจและเข้าใจมากขึ้น ปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเกี่ยวกับรถยนต์หรือบ้าน เช่น รถเสียต้องเข้าซ่อม หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดต้องซื้อใหม่ แต่เนื่องจากคุณได้วางแผนการเงินไม่ดีแล้ว จึงสามารถรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้โดยไม่กระทบมากนัก ด้านความรัก บทใหม่ของหัวใจ สำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับชีวิตรัก พลังงานด้านความรักที่ไหลเข้ามา จะทำให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดใจคนรอบข้างมากกว่าปกติ คุณจะรู้สึกมีความมั่นใจและพร้อมที่จะเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต โอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจมีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน คนที่คุณจะสนใจอาจเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ไม่เคยมองในแง่โรแมนติก เช่น เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในกลุ่มออกกำลังกาย หรือคนที่เจอกันบ่อยๆ ที่ร้านกาแฟประจำ เดือนนี้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นเสน่ห์และความน่ารักของพวกเขาที่ไม่เคยสนใจมาก่อน และความรู้สึกพิเศษอาจเริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย อีกทางหนึ่ง คุณอาจได้พบกับคนใหม่ผ่านทั้งเพื่อนที่แนะนำให้รู้จัก งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์หรือกิจกรรมกลุ่ม อย่าปฏิเสธคำเชิญเหล่านี้ แม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยหรือไม่อยากไปก็ตาม เพราะบางครั้งคนพิเศษอาจรออยู่ที่นั่น ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนชวนไปงานแต่งงาน งานรวมญาติ หรือทริปท่องเที่ยวกลุ่มเล็ก ๆ ให้ลองไปดู เพราะคุณอาจได้เจอกับคนที่คลิกกันและมีความสนใจตรงกัน สำหรับผู้ที่ใช้แอปหาคู่ เดือนนี้จะมีคนแมทช์กับคุณมากขึ้น และโอกาสที่จะได้เจอคนที่จริงจังจะสูงกว่าเดือนก่อนๆ อย่าเพิ่งรีบสร้างความคาดหวังสูงเกินไป แต่ให้เวลากับการทำความรู้จักอย่างค่อยไปค่อยมา หากคุยกันได้ดีและรู้สึกสบายใจ ลองนัดเจอกันจริงในสถานที่สาธารณะ ไปดูหนัง ทานข้าว หรือเดินเล่นในสวนป่าที่ เพื่อดูว่าเคมีที่เกิดขึ้นออนไลน์จะเป็นจริงในชีวิตจริงหรือไม่ ข้อควรระวังคืออย่าเร่งรีบเกินไปในการสร้างความสัมพันธ์ คนที่เพิ่งรู้จักกันอาจดูดีและน่าสนใจมาก แต่ให้เวลาในการสังเกตและทำความเข้าใจกันก่อน ก่อนจะตัดสินใจอะไร ความรักที่ยั่งยืนต้องมีพื้นฐานจากความไว้วางใจ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งต้องใช้เวลาในการสร้าง สำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่อบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากที่อาจมีช่วงที่ทะเลาะกันบ้าง หรือมีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เดือนนี้ทั้งคู่จะสามารถคุยกันได้อย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมามากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าคู่ของคุณต้องการอะไรและรู้สึกอย่างไร และจะพยายามปรับตัวให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ช่วงต้นเดือนเหมาะกับการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน ลองวางแผนไปเดทสัปดาห์ละครั้ง ไม่ว่าจะไปทานอาหารที่ร้านที่ทั้งคู่ชอบ ดูหนัง เดินเล่นตลาดนัด หรือแค่นั่งดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎเตรียมตัวให้พร้อมเถิด เพราะเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น พลังงานที่ไหลเข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับชีวิตใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานและการเงิน ที่จะมีความคืบหน้าอย่างชัดเจน ขณะที่ด้านความรักก็มีเรื่องราวที่น่าจับตามองไม่แพ้กัน ด้านการงานก้าวสำคัญที่รอคอยมานาน เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้สัมผัสกับโอกาสทางการงานที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนาน พลังงานบวกที่ไหลเข้ามาจะช่วยเสริมความมั่นใจ และความกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่คุณเคยทำมา หากคุณเป็นพนักงานประจำที่รู้สึกว่าติดอยู่กับงานซ้ำซากจำเจ เดือนนี้จะมีโครงการใหม่ หรือตำแหน่งงานใหม่เข้ามาเสนอ ซึ่งอาจจะท้าทายมากกว่าเดิม แต่จะเป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญสำคัญที่บริษัทให้ความสำคัญมาก หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจได้รับเลือกเป็นหัวหน้าโครงการพิเศษ ที่จะช่วยพัฒนาหลักสูตรใหม่ อย่ากลัวที่จะรับมัน แม้ว่าจะดูหนักและมีความรับผิดชอบมากก็ตาม เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตในอาชีพการงานของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะลูกค้าที่มีศักยภาพ และพร้อมจะจ่ายในราคาที่เหมาะสม คุณอาจได้รับการติดต่อจากคนที่เคยทำงานด้วยมาก่อน และอยากกลับมาใช้บริการอีกครั้ง หรืออาจมีคนแนะนำให้กับเพื่อนของพวกเขาทำให้ฐานลูกค้าของคุณขยายกว้างขึ้น อย่าลืมใช้โอกาสนี้สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าทุกคน เพราะพวกเขาจะเป็นผู้สนับสนุนสำคัญในอนาคต ช่วงกลางเดือนอาจมีการประชุมหรือการนำเสนองานที่สำคัญ เตรียมตัวให้ดีโดยการทำการบ้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน อย่ารีบร้อนหรือทำอย่างผิวเผิน เพราะผู้บริหารหรือคนสำคัญจะมองเห็นความตั้งใจและความพยายามของคุณ หากคุณนำเสนอได้ดี อาจนำมาซึ่งการเลื่อนตำแหน่งหรือโบนัสพิเศษในช่วงปลายเดือน อย่างไรก็ตาม มีบางช่วงที่คุณอาจรู้สึกเครียดจากภาระงานที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ สอง และ สาม ของเดือน ที่งานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน และดูเหมือนจะทำไม่ทัน ให้จัดลำดับความสำคัญ และมอบหมายงานที่ไม่จำเป็นต้องทำเองให้ผู้อื่นช่วย อย่าพยายามทำทุกอย่างคนเดียว การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนฉลาดที่รู้จักบริหารทรัพยากร ด้านการเงิน ดอกผลจากความพยายาม การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่ผ่านช่วงเดือนก่อนๆที่ต้องระมัดระวังและรัดเข็มขัดอยู่บ้าง เดือนนี้คุณจะได้เห็นผลตอบแทนจากการทำงานหนัก และการออมเงินที่ผ่านมา รายได้จะเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประจำที่อาจมีโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม หรือรายได้พิเศษจากงานเสริมที่คุณทำอยู่ ตัวอย่างเช่น หากคุณมีงานพิเศษเป็น graphic designer คุณอาจได้รับงานออกแบบโลโก้หรือบรรจุภัณฑ์ที่ลูกค้ายินดีจ่ายในราคาสูง หรือหากคุณขายของออนไลน์เป็นรายได้เสริม ยอดขายอาจพุ่งขึ้น เพราะสินค้าของคุณกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด บางคนอาจได้รับเงินคืนภาษี หรือเงินปันผลจากการลงทุนที่ทำไว้ทำให้มีเงินก้อนเข้ามาโดยไม่คาดคิด อย่างไรก็ตาม แม้ว่ารายได้จะดีขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย เพราะเดือนนี้คุณจะรู้สึกอยากซื้อของหรูหราหรือของที่อยากได้มานาน ไม่ว่าจะเป็นแกดเจ็ตรุ่นใหม่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือของตะเกียงบ้าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด หากคุณมีเงินเหลือพอและไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายจำเป็น แต่ให้จำไว้ว่าควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เก็บออมก่อนเสมอ คำแนะนำที่ดีคือกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ กล่าวคือใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้กับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับสิ่งที่อยากได้และความบันเทิง และเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้ออมหรือลงทุน หากคุณทำแบบนี้ได้ คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้ โดยไม่รู้สึกว่าต้อง